อย่างเวลาขึ้นเครื่องเบลรู้ได้ไงว่าคนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรเขาบอกว่ารู้ทุกคน
เขาบอกปั๊บพี่จดเลยครับ พี่จดเลยพี่ท่อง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 
คนมี
สวยขึ้น
แล้วไฟล์หนึ่งจำกี่คนคะพี่เบิร์ด
ไฟหนึ่งเนี่ยแล้วแต่จะลำใหญ่ลำเล็ก <laughs> ต้องถามก่อนว่าไฟนี้มีกี่คน บางที19 คนก็มีครับ
โอ้โห
ว้าว เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ย อะไรมันเร็วไปหมดไงมันก็อาจจะมองข้ามเรื่องน้ำใจของคนไปได้เหมือนกัน นะครับหรือสิ่งอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราให้ได้ให้เถอะนะครับ
แบบว่าแอร์โฮสเตสเขาแบบว่าเขามาไลฟ์สดแล้วบอกว่าพี่เบิร์ดยกให้ว่าพี่เบิร์ดแบบว่าชมว่าแบบว่าทำการบ้านมารู้จักทุกคนแล้วว่าขึ้นพอขึ้นแต่ละครั้ง
คือการบินไทยเนี่ยนะพี่ พอพี่ขึ้นไปปั๊บแล้วพี่เห็นบอกว่าไหนไหนจะต้องสวยอ่ะ ไหนต้องตื่นเช้า ไหนต้องยกของหนัก ไหนต้องโอ้โหไหนต้องขนตาอีกแล้วโอ้โห ไหนต้องสบายผีโอ้โหเดี๋ยวต้องโอ้โห
แน่นหมด
พี่นั่งมองแล้วพี่บอกว่าน้องเอางี้ พี่กินเรียบร้อยเสร็จแล้วไปเติมปากนะเพราะเติมปากแห้งมากเลยไปเติมปากสวยๆเลยแล้วเดี๋ยวพี่จัดการเดี๋ยวเราเฮกัน
อืม
ยายเขาเฮกันบ้างยายเขามีความสุขบ้างเพราะว่าเขาเอาข้าวมาให้เรากินน่ะ
ค่ะ
เขาอุ่นให้ร้อนเท่าไหร่มันก็เป็นสิ่งที่เขา คมเราน่าจะชื่นชมกับเขา ใช่ไหมแล้วก็ อีก อาชีพหนึ่งคือพวกหมอและพยาบาลอันนี้พี่นะแอบไปหาหมอตอน5 ทุ่มหลังจากที่พี่เล่นคอนเสิร์ตนะครับ พี่เนี่ยต้องเข้าไปใน วอร์ดที่เขารับคนไข้ที่ emergency ฉุกเฉินนะครับ พี่เห็นแล้วพี่ ทำไมแล้วพวกน้องพวกนี้จะมีความสุขกันได้อย่างไรพี่ ซื้อตั๋วแจกเลยครับ
จบคอนเสิร์ตแล้วค่ะ ให้มาดูพี่เบิร์ด
ให้หมอมาดูพี่ว่า
อืมอย่างพี่อย่างเวลาขึ้นเครื่องเบลรู้ได้ไงว่าคนนี้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรเขาบอกว่ารู้ทุกคน
เขาบอกปั๊บพี่จดเลยครับ พี่จดเลยพี่ท่อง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 ใครจะไปจำได้
แต่เขาชมว่าพี่เบิร์ดเขาจะจำได้เราก็
ก็พี่ท่องจำได้ไง
ขอท่องมาเลย
ท่องเลยพี่ท่องเลยพี่ท่องเลยพี่ท่องคนที่ชื่อนี้
ค่ะ
เห็นหน้าปั๊บแต่ถ้าเผื่อไม่ผ่าบ้างนะจำได้ถ้ามีเขานะโอเคแต่ถ้าเผื่อว่าผ่าบ้าง <laughs> จำไม่ได้เว้ย
เออ สวยขึ้น
สวยขึ้น
รู้สึกไงว่าคนมี
อาจจะสวยขึ้น
แล้วไฟล์หนึ่งจำกี่คนคะพี่เบิร์ด
ไฟหนึ่งเนี่ยแล้วแต่จะลำใหญ่ลำเล็ก <laughs> ต้องถามก่อนว่าไฟนี้มีกี่คน บางที19 คนก็มีครับ
โอ้โห
เขาบอกว่าแอร์สจ๊วตคือยกย่องว่าแบบดาราที่แบบว่าน่ารักที่สุด
ก็บางครั้งเนี่ยพี่เห็นเขาแล้ว บางคนก็ใช้เท้ากับ เขาซึ่งกับผู้หญิงก็แล้วนี่ผู้หญิงเป็นคนดูแลเราแล้วผู้หญิงเขาต้องสวยผู้หญิงเขาต้องหาร้อนมาให้เราทาน พี่ว่าพี่เป็นคนกตัญญูอ่ะพี่ก็ต้องอย่างนี้แหละ
ที่จะมันก็สิ่งที่เราทำไปแล้วหลายคนมาพูดถึงเรา
พูดถึง
โดยที่มันไม่ได้เป็นข่าวก่อนหน้านี้หรือว่ายังไง
พี่ดีใจพี่ดีใจพี่เฮ้ยเรามาถูกทางแล้วเรามาถูกทางแล้วก็ อยากจะให้เขา เห็นคุณค่าของน้ำใจของพวกเราด้วยนะ เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ย อะไรมันเร็วไปหมดไงมันก็อาจจะมองข้ามเรื่องน้ำใจของคนไปได้เหมือนกันนะครับหรือสิ่งอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราให้ได้ให้เถอะนะครับ
ค่ะเรียกว่าพี่เบิร์ดสร้างความสุขได้ทุกที่เลย จะอยู่บนเครื่องไปโรงพยาบาลก็สามารถสร้างความสุขให้ทุกคนได้
ก็สวยนะก็สวยนะ
ก็แสดงว่าบนเวทีกับตัวจริงก็คือคนคนเดียวกันเลย
คนเดียวกันเดะเป๊ะ เป๊ะบ้านโป่งเลยครับ ทีนี้พี่เบิร์ดเนี่ยทำบุญทุกวันนะครับทุกเดือนทุกวันเลยทำวัดเลี้ยงพระเลี้ยงเจ้าเลี้ยงทุกภาคทุกวันเลยนะครับก็นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะได้นำมา
คือเนี่ยพี่เบิร์ดเอาเบี้ยตรงนี้ไป
ใช่ใช่ใช่
เอาเงินไปทำอะไรบ้าง
ธรรมดาเนี่ยพี่เบิร์ดใช้เบี้ยของออมสิน
ค่ะ
ถูกเท่าไหร่ก็หมด
อ่า
หมดกันคราวนี้เนี่ยคราวนี้แหละเป็นนับ จะ25,000สบายครับ
เอออาจจะเอา25,000ไปทำอะไรบ้างพี่เบิร์ดแต่ละเดือน
พี่เบิร์ดคงจะทำบุญนะครับแต่พี่เบิร์ดคงจะบอกไม่ได้ว่าทำอะไรบ้างเพราะว่าพี่เบิร์ดทำเยอะมากครับ ทำเยอะมากครับ
ตื่นเต้นไหมครับกลับมาได้เงินเดือนอีกครั้งหนึ่งเพราะก่อนหน้านี้เราไปทำงานตั้งแต่ตอนสมัยที่เราเพิ่งเรียนจบตอน
กินเงินเดือนแล้ว 25,000
<laughs> จริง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 แต่นี่เยอะนะ
อ่า
เขาเมื่อก่อนนี้พี่เบิร์ดได้แค่ 3,750 เองอะเดือนหนึ่งคราวนี้ 25,000
เงินเดือนขึ้น
เงินเดือนขึ้นครับเงินขึ้นโอ้โหแต่กว่าจะขึ้นจะตายคือห้อยนะ
ขึ้นก้าวกระโดดเลยนะ
เออเป็นไงบ้างคะเงินเดือนขึ้นแล้ว
ดีใจครับแล้วก็จะได้เอาเงินนี้ไปช่วยต่อยอดในการทำบุญครับ